อันนี้มันขึ้นเองนะครับ
ครับ โผล่มาเรื่อยแหละต้นพวกเนี้ย
เห็นน่ะเดินไปตรงนู้นเต็มไปหมดเลย
เออนี่เลย
ที่ภาคใต้อะเยอะเนาะภาคใต้
จะมีสีแปลกๆกว่านี้ใช่ไหม
ภาคใต้มันอะไรเขาเรียกอีเหนาสีขาว
เออ
ลายขาว
เออนั่นแหละ
ปูรากอยู่ฝั่งนู้นอีกอันนึง เอารากเขา
โอ้ แต่แค่นี้ก็ได้แล้ว
ครับ
มันมัน ขึ้นง่าย
ฝรั่งลูกนั้นสุกแล้วน่ะ
อ๋อแบบว่ามัน ต้องคอยบีบไงเนี่ยถ้ามันแข็งก็ไม่อร่อยอ่ะ
<laughs>
แข็งก็ไม่อร่อย
ฟันไม่เข้าใช่ไหมมันไม่หวาน
ใช่ ต้องรอให้อ่อน
สวยงาม
ดูน้ำลดไปหน่อย